อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2402 และได้พระราชทานนามว่า พระนครคีรี แต่ชาวบ้านนิยมเรียกว่า เขาวัง โบราณสถานสำคัญ มีวัดพระแก้วน้อย ภายในวัดมีพระพุทธเสลเจดีย์ พระอุโบสถ และพระปรางค์แดง พระธาตุจอมเพชรสูงถึง 40 เมตร ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท หอพิมานเพชรมเหศวร และวัดมหาสมณาราม หรือวัดเขาวัง
สาธุ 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 ขอรับ